สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันในช่องสาวโอเล่พาลุยนะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวโอเล่ก็สิมาเฮ็ดเมนู ลาบนะพี่น้องเด้อสาวโอเล่สิบ่ใส่เลือดใส่เพี้ยเด้อค่ะเด้อ ถ้ามารอชมกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จ้าอันนี้ก็สิมีเนื้อสับแล้วเด้อพี่น้องเด้อก็สิมี ไอ้ผ้าขี้ริ้วเนาะค่ะก็สิมีตับเนาะพี่น้องก็สิปรุงแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็สิปรุงแล้วเนาะค่ะเนาะ สาวโอเล่ก็สิใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วลงไปจ้ะ สาวเล่สิเอาถุงใส่มือเด้อพี่น้องเด้อใส่ข้าวคั่ว มักน้อยใส่น้อยมักหลายใส่หลายนะคะ ก็สิใส่พริกป่นนะคะ พริกบ่ค่อยเผ็ดใส่หลายๆโลด ก็สิใส่ผงนัวนะพี่น้อง ก็สิใส่ขมจักหน่อยค่ะเพราะสาวเล่เฮ็ดแจ่วขมไว้แล้วเนาะจ้ะ ก็ใส่อันนี้ลงไปเลยนะพี่น้องต้นหอม สาวเล่ขออนุญาตใส่มือนะพี่น้องเด้อ สาวเล่มัก แห้งๆแหมพี่น้องบ่มักใส่เลือดใส่เพี้ยแหมจ้ะ สาวเล่มักกินแห้งๆแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็เลยเอาถุงใส่มือมือใส่ถุงซาวเอาเนาะพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ รอชมกันเด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้วสาวเล่ก็สิใส่จานเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บบ่จ้า คลิปนี้ก็สิบ่ทันได้กินให้เบิ่งนะพี่น้องเด้อก็บ่ทันได้เฮ็ดคลิปกินคลิปหยังเนาะค่ะ ก็มาเฮ็ดวิธีการ สาวขอนแก่นก็มักกินแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ